เคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมเราถึงเคารพนับถือเทพเจ้าองค์หนึ่ง ที่ทั้งเป็นอธิบดีแห่งอสูร แต่กลับเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา และยังเป็นเจ้าแห่งความมั่งคั่งอีกด้วย วันนี้แอดมินจะพามาไขปริศนา และเปิดเผยเรื่องราวอันน่าทึ่งของท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือความคาดคิด ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ The Ugly Duckling Podcast ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวแห่งท้าวเวสสุวรรณ ผู้พิทักษ์และผู้ประทาน ในดินแดนแห่งมนุษย์และเทวดา มีเทพองค์หนึ่งทรงฤทธิ์อำนาจและความเมตตาเป็นเลิศ นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณ หรือที่มักเรียกกันว่าท้าวกุเวร ท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ปกครองและคุ้มครองโลกมนุษย์ ท้าวเวสสุวรรณนั้นไม่ใช่เทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งไปเสียทีเดียว ท่านเป็นทั้งอธิบดีแห่งอสูร ผู้ทรงอำนาจเหนือทูตผีปีศาจทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาที่มั่นคง และเป็นผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ด้วยความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั่วไป ท่านเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง เพราะเชื่อกันว่าท่านมีขุมทรัพย์มหาศาล และพร้อมจะประทานความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่ทำความดีและมีจิตใจบริสุทธิ์ ตำนานของท้าวเวสสุวรรณนั้นยาวนานและก็น่าสนใจ ท่านเคยต่อสู้กับอสูรตัวร้าย และสามารถปราบได้สำเร็จ ทำให้ได้รับความเคารพนับถือจากเหล่าเทพและมนุษย์ นอกจากนี้ท่านยังมีบทบาทสำคัญในการปกป้องพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้า การบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้นมีมาช้านาน ผู้คนมักจะบูชาท่านด้วยดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องหอม พร้อมทั้งสวดมนต์คาถาที่เกี่ยวข้อง เชื่อกันว่าการบูชาท่านจะช่วยให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า และป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นมากกว่าเทพเจ้า ท่านคือผู้พิทักษ์ ผู้ให้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเมตตา หากใครได้มีโอกาสสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็ขอให้จงตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเคารพและศรัทธานะคะ แล้วท่านจะประทานพรให้ชีวิตของคุณมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเรา เพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับศาสนา และวัฒนธรรม หรือนิทานต่างๆ ได้อีกมากมายเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ